เรื่องแค่เขตลิขิต ตอนที่เจ็ด ตุลนอนดูผมเก็บรายละเอียดรูปไปเรื่อยๆ ปากมันก็พร่ำชมว่าตัวเองที่อยู่ในรูปวาดฝีมือผมหล่อเหลือเกิน แทนที่มันจะชมว่าลายเส้นผมสวย หรือวาดอะไรออกมาได้ดีทำนองนั้น ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่าของวันอาทิตย์ ผมวาดรูปเสร็จเร็วกว่าที่คิดเอาไว้ จึงชวนตุลออกมาเดินเล่นที่ห้าง ถือโอกาสตอบแทนมัน อุตส่าห์นั่งหลังขดหลังแข็งถึงสองวันด้วยการเลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อ ไม่พอนะ กินให้หมดก่อน ไม่พอค่อยสั่งอีก ผมมองมันแล้วส่ายหัว ทานยังไม่ทันถึงครึ่งจาน แต่ดันงอแงแล้วว่าไม่อิ่ม ตะกละได้เสมอต้นเสมอปลายจริงๆ ข้าวอ่ะ กินแค่จานนี้ก็ได้ แต่มึงอ่ะ ต้องเลี้ยงหนังกู ฮะ เออ อยากดูหนัง หนังผีนะ วันนั้นที่เห็นตัวอย่างอ่ะ น่าดูชิบหาย ดูอะไรก็ดู ถึงกูจะไม่อยากดูก็เถอะ มึงเลี้ยง เออ เย้ พี่เขตใจดีที่สุดเลยครับ ตุลยิ้มตาหยี วางช้อนส้อม ยื่นมือมายืดแก้มผมเล่น เจ็บ ปล่อยเลย <laughs> สมน้ำหน้า ดูมันไม่ได้สำนึกเลยนะ ดึงแก้มผมต่อด้วยหน้าตากวนบาทาสุดๆ ตุล แพง เราสองคนมองไม่เห็นว่าแพงเดินเข้ามาในร้านอาหารตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้ตัวเองอีกทีเธอก็เรียกตุลด้วยเสียงดังลั่นร้านจนคนหันมามอง ไหนบอกว่าทำงานไง อ๋อ เขตมันวาดเสร็จแล้วก็เลยออกมากินข้าวกัน แล้วแพงมากับใครครับ แพงมาคนเดียว มาทำธุระที่ธนาคาร นั่งก่อนสิ กินอะไรหรือยัง ผมนั่งกินข้าวต่อเงียบๆ พยายามทำตัวเป็นอากาศให้แฟนเขาได้คุยกัน แพงกินแล้ว ตุลไม่มีธุระที่ไหนต่อแล้วใช่ไหม งั้นวันนี้ดูหนังเป็นเพื่อนแพงหน่อยสิ แพงอ่านหนังสือเครียดๆอะ อยากผ่อนคลาย พระแพงน้ำเสียงอ่อนลง กอดแขนอ้อนตุลด้วยท่าทางน่ารัก เอ่อ ที่จริงแล้วตุลกับเขตก็จะไปดูหนังต่อ ตุลมองมาที่ผมเหมือนทำตัวไม่ถูก มึงไปดูกับแพงเหอะ เดี๋ยวกูก็ว่าจะกลับไปเก็บงานเพิ่มเหมือนกัน ไม่ได้ดิ เรื่องนี้กูอยากให้มึงดูด้วย เดี๋ยวแม่งไม่รู้จะไปคุยกับใคร พระแพงหน้าเสียเล็กน้อย ผมรู้สึกอึดอัดที่ตัวเองเป็นส่วนเกินแบบนี้ ยิ่งตุลมันทำเหมือนแคร์ผมมากกว่า ผมยิ่งไม่รู้จะทำตัวยังไง ไปดูด้วยกันนี่แหละ ไปสามคนจะได้อุ่นใจ หนังเรื่องนี้โคตรน่ากลัว แพงไม่ดูหนังผีนะ พระแพงรีบออกตัว ที่จริงผมเองก็ไม่ได้ชอบดูหนังสยองขวัญเท่าไหร่ ขนาดแค่ดูผ่านจอทีวียังสะดุ้งทุกทีเวลาที่มันจัมป์สแกร์ ถ้าดูในโรงผมอาจจะช็อกตาย ไว้กูค่อยมาดูเรื่องนี้กับมึงทีหลัง วันนี้มึงพาแพงไปดูเรื่องอื่นก่อนเถอะ แต่กูตั้งใจมาดูเรื่องนี้ อยู่ดีๆตุลมันก็งี่เง่าขึ้นมาเหมือนไม่ได้สนใจแฟนเลย ผมทำตัวลำบากหนักกว่าเก่า เมื่อหันไปเจอสายตาไม่พอใจที่พระแพงมองกลับมา แพงดูเรื่องนี้ด้วยกันก่อนได้ไหม งั้นแพงขอกลับไปอ่านหนังสือดีกว่า ตุลไปดูกับเพื่อนตุลเถอะ งั้นวันหลังเดี๋ยวตุลพามาใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าตุลมันรู้หรือเปล่าว่าพระแพงประชด มันทำเหมือนกับว่าทุกอย่างปกติ ก็แค่แยกย้ายกับแฟนไปดูหนังกับเพื่อน แต่อย่างน้อย ตุลมันก็ยังรับผิดชอบแฟนมันด้วยการเดินไปส่งขึ้นรถ ส่วนผมก็ไปจองตั๋วหนังรอ เขต จะวิ่งทำไม หนังยังไม่เริ่มหรอกนา ก็จะเข้าไปดูโฆษณาตัวอย่างหนังไง เข้ายังไม่ได้ รอบเราต้องอีกยี่สิบนาที เอาเหรอ งั้นกูขอนั่งพักก่อน ก็สมควรนั่งอยู่หรอก มันเล่นวิ่งหน้าตั้งจนหอบแหกมาซะขนาดนี้ แพงไม่งอนเหรอวะ ไม่รู้ดิ เอ้า อะไรของมึง งอนก็ค่อยไปง้อก็ได้ กูเป็นคนชวนมึงดูหนังก่อน จะให้กูไปกับแพงได้ไงวะ แต่แพงเป็นแฟนมึง มึงเรียงลำดับความสำคัญผิดไปหรือเปล่า ถ้าเป็นแต่ก่อนอะแพงก็คงเป็นที่หนึ่ง เออ ช่างเถอะนะ ไปซื้อน้ำมาให้แดกหน่อย เหนื่อยชิบหาย ตุลตัดบทเอาซะดื้อๆจนผมงง แต่ก็ต้องรีบเดินไปซื้อน้ำมาให้มัน เพราะกลัวว่ามันจะเป็นลมตายไปซะก่อนที่จะได้ดูหนังผี กูลืมบอกมึง ที่นั่งธรรมดามันเต็ม ที่เหลือก็อยู่ใกล้จอเกินไป กูเลยได้ฮันนีมูนซีทมา ไม่กลางด้วยอะ เหลือแต่ขอบขอบ ตรงไหนก็ได้ มึงจ่ายนี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามึงได้เลี้ยงกูทั้งอาทิตย์แน่ ไม่ได้กลับบ้านไปขอเงินแม่ซะด้วย เออว่ะ กูลืมไปเลย งั้นเดี๋ยวกูโอนค่าตั๋วหนังให้ อย่าเวอร์ เอาไว้กูไม่มีเงินกินข้าวก่อนแล้วกูค่อยยืมมึง ผมก็พูดไปอย่างนั้น เงินใช้ส่วนตัวผมก็มีอยู่บ้าง ช่วยงานที่บ้านแม่ก็ให้ค่าแรงมาตลอด เก็บเก็บมารวมกันก็พอเที่ยวเล่นได้สบาย พอได้เวลาหนังฉาย เราก็เดินเข้าไปหาที่นั่ง ซึ่งอยู่มุมสุดจริงๆ ตุลเข้าไปนั่งด้านใน ส่วนผมนั่งฝั่งนอก แอบเสียวแขนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย หนังเล่นไปประมาณสิบนาที จัมป์สแกร์ดอกแรกก็มา ผมสะดุ้งจนยกขาขึ้นบนเก้าอี้ ตุลหันมาหัวเราะยกใหญ่ พลาดครั้งเดียวคงโดนมันล้อไปอีกนาน เขต เสียงกระซิบเบาๆที่ข้างหูทำให้ผมที่นั่งหลับตาอยู่ต้องรีบลืมตาขึ้นมา โดนจับได้ซะแล้วว่าไม่กล้าดู กลัวขนาดนั้นเลยวะ ผมไม่ปฏิเสธ อายเพื่อนก็ยังดีกว่าช็อกตายละวะ ออกไหม ออกทำไม ก็ดูไปดิ มานี่ แขนแข็งแรงของนักกีฬาว่ายน้ำ โอบข้ามบ่าผมแล้วผลักหัวผมพิงไหล่มัน ก่อนที่จะเอามือปิดตาผมไว้ นอนไป เดี๋ยวหนังจบกูปลุก ไม่รู้ว่าตุลมันจะรู้ตัวหรือเปล่า ว่าเดี๋ยวนี้มันติดสกินชิปผมมากขึ้น ชอบมาอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ทำเสียงเล็กเสียงน้อย อ้อนผมเวลาที่มันต้องการอะไร หรืออยากให้ผมทำอะไรให้ แน่นอนว่าผมรู้สึกดีไปกับการกระทำของมันตั้งแต่ที่เริ่มรู้ใจตัวเอง แต่อีกด้านก็เจ็บปวด เมื่อต้องเผชิญกับความจริงที่ว่าเราเป็นแค่เพื่อนกัน และผมผิดที่รู้สึกกับมันมากกว่านั้น ความถูกต้องเป็นสิ่งที่ผมควรเลือกที่จะทำ ผมต้องตัดใจจากตุลให้ได้ ไม่อย่างนั้นแม้แต่สถานะเพื่อน มันก็อาจจะไม่เหลือให้ผมเลยด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ผมก็ยังเลือกที่จะซบไหล่มันอยู่ ยังไม่ปฏิเสธสัมผัสที่มันให้ผมในฐานะเพื่อน แต่ผมรับมาในความรู้สึกที่มากกว่านั้น ขอโทษนะตุล กูจะพยายามกลับไปอยู่จุดเดิมให้ได้ ทำไมกลัวแล้วไม่บอกตั้งแต่แรก ตอนดูที่ห้องก็เห็นมึงดูได้อะ ตุลบ่นผมยกใหญ่หลังจากที่ดูหนังจบ ก็นั่นมันจอเล็ก กูเลยไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ นี่เสียงดังกว่าเยอะ กูตั้งตัวไม่ทัน เออ คืนนี้มึงได้นอนผวาแน่ แฮ่ ไอ้เหี้ยตุล ยังจะมีหน้ามาหลอกกันอีก ผมยังจำภาพในจอได้ติดตา คืนนี้ก็คงผวาอย่างที่มันว่า จะกล้าปิดไฟนอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวกูไปนอนเป็นเพื่อน รับผิดชอบที่พามึงมาดูหนังผีแล้วมึงกลัวหัวหด อย่ามาล้อกู กูนอนคนเดียวได้ ฮัลโหล ครับ อ๋อ ได้ครับ ตุลวางสายไปแล้วหันมาถอนหายใจใส่ผม สงสัยอะมึงต้องนอนคนเดียวจริงๆแล้วละวะ แพงให้กูไปนอนด้วยอะ เออ ไปเหอะ กูนอนได้ งั้นถึงห้องแล้วไลน์มาบอกกูด้วยนะ แล้วมึงจะไปยังไง เรียกแท็กซี่แหละ เดี๋ยวกูนั่งไปส่งมึงก่อนแล้วค่อยต่อรถกลับห้อง ผมเป็นห่วงมัน ถึงจะยังไม่ดึกเท่าไหร่ ผมก็เป็นห่วง ทางไปคอนโดพระแพงค่อนข้างเปลี่ยว แล้วตุลมันก็เรียกแท็กซี่ตลอด ผมกลัวว่ามันจะโดนปล้นกลางทาง จิตตกทุกทีเวลาที่มันต้องวิ่งไปหาพระแพงดึกๆดื่นๆ มึงจะบ้าหรือไง วนตั้งไกล กลับห้องไปเลย ไม่ต้องเป็นห่วงกู แต่ หรือให้กูโทรคุยกับมึงตลอดเวลาเวลาอยู่บนรถ อืม ได้ครับผัว ไอสัตว์ จะเป็นเมียกูอะ แต่ก็หนีไปเป็นผัวคนอื่น เหี้ยมากนะมึงอะ พี่เขตอย่าพูดไม่เพราะสิครับ ไปได้แล้วเดี๋ยวดึก ช่วงปิดเทอม ผมไปช่วยพ่อกับแม่ทำงานที่ร้าน และมันไม่ได้เหงามากอย่างที่คิดเอาไว้ ที่สำคัญ ตุลมันมานอนบ้านผมทุกวันเสาร์ จนตอนนี้พ่อกับแม่ผมคิดว่าตัวเองมีลูกชายอีกคนไปเรียบร้อย แถมยังดูเหมือนว่าจะรักลูกชายคนใหม่ที่ขี้อ้อนมากกว่าลูกชายในไส้อย่างผมซะด้วย เฮ้อ เหนื่อยสุดๆ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องไป ไม่ไปที่ร้านอ่ะ กูจะได้กินหมูกระทะฟรีเหรอ มันว่าพร้อมกับทิ้งตัวลงนอนบนเตียงที่แม่ผมลงทุนไปซื้อขนาดหกฟุตมาให้ใหม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว โดยที่ไม่ถามผมสักคำ คงกลัวว่าลูกชายคนโปรดจะลำบาก หารู้ไหมว่าคนที่นอนพื้นน่ะคือผม ลุกไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวก็หลับยาว แป๊บนึง คนอิ่มๆอยู่จะให้ลุกไปอาบน้ำ พุงก็ยื่นหมดสิ ไอ้อ้วนเอ้ย ผมด่ามันไปงั้นแหละ ตุลมันกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน เพราะมันออกกำลังกายทุกวัน ไหนจะซ้อมว่ายน้ำอีก การกินหมูกระทะไม่ใช่ปัญหาของมันเลย ระบบเผาผลาญดีกว่ามนุษย์ปกติ ผมเลิกสนใจตุล แล้วลุกไปอาบน้ำ พอเสร็จก็มานอนเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างๆมัน ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองจะติดโซเชียลมากเป็นพิเศษ เพราะรูปของผมถูกเอาไปลงในเพจต่างๆของมหาวิทยาลัยบ่อยขึ้น แล้วส่วนใหญ่ก็มาจากลูกค้าที่แห่มากินหมูกระทะที่ร้านผม เล่นเอาพ่อกับแม่ผมยิ้มปลื้มปิ่มไม่หยุด มึงคุยกับใคร ผมหุบยิ้มแทบไม่ทัน เมื่อคนข้างๆมองตาขวาง เมื่อกี้ที่ทำอยู่ก็คือกดเซฟรูปผมกับตุลจากเพจลงในโทรศัพท์ ที่จริงผมตามเก็บเกือบทุกรูปเลย เอาไว้ดูเวลาที่คิดถึงมัน อะไรของมึง ไปอาบน้ำได้แล้ว หัวมีแต่กลิ่นควัน เอาโทรศัพท์มาดู ดูอะไรวะ มึงคุยกับใคร ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ กูเห็นนะ เป็นบ้าเหรอ กูก็เล่นของกูไปเรื่อย ช่วงนี้มึงแอบมีแฟนเหรอเขต แฟนเหี้ยอะไร เขต เอามาดู ตุลพยายามแย่งโทรศัพท์จากผม ที่จริงผมจะให้มันดูง่ายๆเลยก็ได้ เพราะไม่มีอะไรอย่างที่มันคิด แต่ผมแค่อยากแกล้งมัน ก็เลยยื้อโทรศัพท์เอาไว้ คราวนี้มันโมโหหนักกว่าเดิม ถึงกับลุกขึ้นมาแย่งเอาเป็นเอาตาย เขต เอามา กูจะดู ไม่ให้ นี่โทรศัพท์กูนะ เดี๋ยวนี้มึงมีความลับกับกูเหรอ ความลับบ้าอะไร บ้าปะเนี่ย เอามา ผมยืดแขนขึ้นสุดให้มันเอื้อมไม่ถึง โอ๊ย ตุล แม่ง ไอหมาบ้านี่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มันขึ้นคล่อมผมเพื่อที่จะแย่งโทรศัพท์ แต่น้ำหนักตัวที่มันเผลอทิ้งลงมาบนหน้าท้องผมก็เล่นเอาผมจุกจนต้องร้องออกมา เฮ้ย ขอโทษ ก็มึงไม่ยอมให้ดีๆอ่ะ ยัง ยังไม่ยอมลงไปอีกนะ แล้วมึงจะดูอะไร มันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วมึงจะหวงทำไม ก็เอามาให้กูดูดิ ลงไป ไม่ ตุล เอาโทรศัพท์มาก่อน ไม่งั้นกูจะทับมึงให้ขี้แตก หนึ่ง ไม่ลง สอง ไม่ สาม ผมใช้แรงทั้งหมดที่มี เหวี่ยงไอ้ตัวป่วนฟาดลงกับที่นอนแล้วขึ้นคร่อมมันกลับ จับแขนทั้งสองข้างของมันยกขึ้นเหนือหัว ตุลดิ้นขลุกขลักอยู่ใต้ร่าง ถึงมันจะแข็งแรงกว่าผม แต่มันก็ตัวเล็กกว่า ถ้าผมจะเอาจริงอ่ะ มันก็สู้ไม่ได้ง่ายๆ ไอ้เหี้ยเขต เอาโทรศัพท์มึงมาดูเลยนะ ไม่ให้ดู ผมตอบมันไปเน้นๆ แทนที่มันจะห่วงตัวเองที่กำลังตกอยู่ใต้อำนาจของผม ใจมันยังจดจ่ออยู่กับเรื่องโทรศัพท์อยู่อีก มึงคุยกับใคร ไม่บอก ผมยิ้มมุมปาก จะแกล้งให้อยากรู้จนใจขาดตายเลยคอยดู งั้นก็ถอยไป กูจะไปอาบน้ำ คนเกรี้ยวกราดเปลี่ยนสีหน้าเป็นเรียบเฉยจนผมตามอารมณ์ไม่ทัน น้ำเสียงโวยวายเปลี่ยนเป็นเย็นยะเยือกจนผมขนลุก นี่โกรธเหรอวะเนี่ย เป็นไร กูจะไปอาบน้ำ โกรธเหรอ โกรธอะไร กูแค่ ผมจะบอกมันว่าแค่หยอกมันเล่น แต่ตุลตัดบท ถอย กูง่วงนอนแล้ว จะไปอาบน้ำ เพราะผมไม่ทันได้ตั้งหลักตอนที่ตุลมันผลักผมออกแรงๆ ทำให้ผมพลาดท่าล้มหน้าขมำไปใส่มัน หน้าผากชนกันดังโป๊ก ตุลร้องลั่น โอ๊ย มึงขอโทษ เจ็บไหม ผมรีบลุกออกจากมันทันที ตุลนั่งลูบหน้าผากตัวเองป้อยๆ มึงก็เจ็บเหมือนกันนั่นแหละ มันเบะปากเหมือนจะร้องไห้ แล้วเอานิ้วจิ้มที่หน้าผากผมแรงๆ เอามือออกสิ กูขอดูหน่อย ทีนี้เรามาทำเป็นมาห่วง ก็กูทำมึงเจ็บ ผมดึงมือตุลออกจากหน้าผากมัน เหนือคิ้วนั้นขึ้นสีแดงจนน่ากลัว มันเจ็บมากแน่ เพราะผมเองยังรู้สึกว่าตัวเองเจ็บจนชา เดี๋ยวไปเอายามาทาให้ ไม่ต้อง เดี๋ยวมันก็หาย แต่ว่าไม่ต้องพูดมาก กูจะไปอาบน้ำละ ผมหลีกทางให้มันแต่โดยดี แล้วตัวเองก็ออกไปหายาเตรียมไว้ หาอะไรเขต กลับมาแล้วเหรอคะแม่ จ้ะ เพิ่งปิดร้านได้ วันนี้พนักงานลาไปสองคนก็เลยช้าหน่อย พ่อยังเคลียร์เตาไม่เสร็จเลย แม่กลับมาก่อน แล้วนี่เขตหาอะไรอยู่อะ หายาทาแก้ฟกช้ำครับ เอ้า เป็นอะไร โห หน้าผากไปโดนอะไรมา <laughs> เดินชนตู้เหรอ เปล่าครับ ไปโดนอะไรมาล่ะลูก แม่ถามด้วยสีหน้าเป็นกังวล นิ้วเรียวลูบไปตามหน้าผาก ที่ตอนนี้ผมเองก็เริ่มจะเจ็บมากๆ ถ้าบอกว่าหัวแตกไปแล้วก็คงจะเชื่อ เล่นกับตุลแรงไปหน่อย เล่นอะไรกัน นี่ตีกันเหรอ เปล่านะแม่ ไม่ได้ตีกัน อย่าทะเลาะกันสิลูก สรุปแม่มียาไหมเนี่ย มี เดี๋ยวแม่หาให้ แล้วตุลเจ็บตรงไหนด้วยหรือเปล่า เราสองคนเนี่ยนะ น่าตีจริงๆ เล่นแรงๆกันอย่างเงี้ย เจ็บตัวไปหมดเห็นไหมเนี่ย พอแม่เอายาให้ ผมก็รีบชิ่งเข้าห้อง หลีกเลี่ยงการโดนบ่นยาวๆ แล้วก็ไม่อยากทนน้อยอกน้อยใจที่แม่เป็นห่วงลูกชายนอกไส้ ว่าจะเจ็บตัวจากฝีมือผม มาทายาก่อน ไปหายามาเหรอ เออ ดีกว่าไม่ทา เชี่ย หน้าผากมึงปูด มึงไม่ดูตัวเองเลยนะเขต ของมึงอะมีเลือดซึมด้วย มีหน้าล่ะ ถึงรู้สึกแสบๆ สรุปเราสองคนต้องสลับกันทายาให้กันและกัน สุดท้ายก็พากันนอนหัวเราะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โตเป็นควายทั้งคู่ แต่ต้องมาหัวปูดเพราะเล่นกันเป็นเด็กๆ <laughs> มึงแม่ง <laughs> ตลกชิบหายไอสัตว์ บวมหนึ่งแตกหนึ่ง หัวมึงแข็งกว่าหัวกูนะงั้นน่ะ กูถึงได้แตกอ่ะ ก็มึงโดนกลางหน้าผาก กูโดนเหนือคิ้ว เนื้อมันหนากว่ามั้ง สงสัยจะใช่ กูไปปิดไฟนะ อืม หลังจากปิดไฟเตรียมเข้านอน เราก็ต่างคนต่างนอนเล่นโทรศัพท์ ผมก็ไล่ดูคอมเมนต์รูปผมกับตุลที่มีคนเอาไปลงในเพจวันนี้ มันเป็นความคิดเห็นเชิงจิ้นว่าเป็นแฟนกันซะส่วนใหญ่ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเดี๋ยวนี้คนถึงมองแบบนั้น อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนไปขุดประวัติผม แล้วเคยเห็นว่าผมมีแฟนเป็นผู้ชายด้วยส่วนหนึ่ง ตุล ว่า มึงซีเรียสไหม เรื่องที่เพจเอารูปไปลง ซีเรียสทำไมวะ กูหล่อ อ่านคอมเมนต์บ้างปะเนี่ย ถอนหายใจยาวๆให้กับความหล่อไม่เลือกเวลาของมัน อ่านดิ มีแต่คนชมเนี่ยเห็นปะ กูไม่ได้หมายถึงคำชมไง อ๋อ เรื่องที่เขาหาว่าเราเป็นแฟนกันน่ะเหรอ ไอ้เหี้ย ก็ตรงไป กูอุตส่าห์อ้อมตั้งนาน มึงซีเรียสเหรอ ก็แบบกูเคยมีแฟนเป็นผู้ชายไง แต่มึงอะ กูทำไม เออเออ ไม่ทำไมแล้ว ไม่ซีเรียสก็ดี กลัวกูเสียหายเหรอ ก็ไม่เชิงอะ แต่มันไม่ใช่เรื่องจริงไง แล้วมึงจะสนใจทำไมวะ งั้นกูพูดตรงๆเลยแล้วกัน กูน่ะไม่ได้มีปัญหากับคอมเมนต์พวกนั้น เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร แล้วตอนเนี้ยกูก็รู้สึกโอเคขึ้น ที่เห็นว่ามึงไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ งั้นกูขอเปิดอีกประเด็นหนึ่งนะตุล แม้จะคิดเรื่องนี้มานาน แต่จนถึงตอนนี้ ผมก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีว่าจะพูดดีหรือเปล่า อะไรวะ พระแพงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ตุล กูก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง แต่เรื่องเนี้ยกูคิดมาพักหนึ่งแล้ว เขาเป็นแฟนมึง เขาอาจจะไว้ใจมึง แต่กับกูอ่ะ มันไม่ใช่ มึงคิดว่าพระแพงไม่ชอบมึงเหรอ ผมชอบตรงนี้ เราสองคนจะพูดกันตรงๆในทุกเรื่องที่ต้องจริงจัง แม้มันจะกระทบกระเทือนจิตใจมากก็ตาม แต่ส่วนใหญ่เราก็หาเหตุผลมาปรับความเข้าใจกันได้ ผมหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นแบบนั้นเช่นกัน แล้วมึงคิดว่ายังไงอะ มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงพูดกับกูได้ทุกเรื่องอะ กูไม่สบายใจเวลาที่มึงอยู่กับกู แล้วมึงต้องทะเลาะกับพระแพง ถึงมึงไม่บอกกูก็รู้ ทุกครั้งที่พระแพงโทรมาตอนที่เราอยู่ด้วยกันอะ มึงไม่เคยมีสีหน้าสบายใจเลยนะตุล กูไม่อยากให้มันแย่ไปกว่านี้อะ กูเป็นห่วงความรู้สึกมึง แล้วมึงจะทำยังไง เลิกคบกับกูเลยไหมล่ะ ผมไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้จากมันเลย เสียใจ เป็นความรู้สึกเดียวที่มีในตอนนี้ ทำไมมันถึงไม่คุยกับผมให้เข้าใจก่อน ถึงจะประชดด้วยคำนั้นออกมา หรือจะให้กูเลิกกับพระแพงเพื่อให้มึงสบายใจ มึงพูดบ้าอะไร มึงนั่นแหละพูดบ้าอะไร มึงมองกูออก มึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มึงเห็นว่ากูไม่สบายใจ แต่มึงก็ยังมาทำให้กูลำบากใจเนี่ยนะ มึงต้องให้กูเลือกเหรอระหว่างเพื่อนกับแฟนอะ กูว่าเราสองคนคุยกันไม่รู้เรื่องละ นอนเถอะ กูขอโทษ กู กูก็ไม่รู้จะทำยังไง น้ำเสียงสั่นๆของคนที่แสดงออกว่ากำลังสับสน ทำให้ผมต้องดึงสติตัวเองและประมวลผลใหม่ ยอมรับว่าเมื่อกี้มีอารมณ์หงุดหงิดเหมือนกัน มึงพูดถูกทุกอย่าง กูกับพระแพงมีปัญหากันจริงๆ แต่กูไม่อยากบอกมึง กูอยากจัดการด้วยตัวเอง แล้วมึงก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยอะ เขต กูไม่รู้ว่ากูจะต้องทำยังไงจริงๆ ทุกอย่างไม่ได้เกินไปกว่าที่ผมรู้สึกได้ คงยากที่จะทำให้พระแพงไม่คิดมากเรื่องของผม ขนาดแค่แฟนติดเพื่อนก็ยังต้องงอแง แล้วนี่ตุลมันติดเพื่อนอย่างผม เพื่อนที่สามารถรักกับผู้ชายด้วยกันได้ มันไม่แปลกเลยที่พระแพงจะระแวง กูยังเป็นเพื่อนมึงอยู่ตลอด ต่อให้มึงอยู่กับพระแพงกูก็ยังเป็นเพื่อนมึง แต่ถ้ามึงมัวแต่แคร์กูแล้วทิ้งพระแพงเอาไว้ให้คิดมากอยู่แบบเนี้ย มึงอาจจะเสียเขาไปอีกรอบก็ได้ กูไม่ชอบเลยที่มึงพูดเหมือนว่าไม่อยากให้กูอยู่กับมึงอีก ก็แค่ลดความสำคัญของกูลง บางทีตอนเนี้ย มึงอาจจะติดกูมากเกินไป กูเคยบอกแล้วไงว่ากูไม่อยากเสียมึงไปอ่ะ กูสัญญาว่ากูจะไม่ไปไหน มึงไม่ต้องคิดมากเรื่องนั้นหรอกนะ มึงกับพระแพงมีปัญหากันเพราะกู กูก็โคตรไม่สบายใจเลยรู้ปะ ขอเวลาให้กูคิดก่อนได้ไหมเขตว่าจะต้องทำยังไงอะ ตอนนี้กูสบายใจที่จะอยู่กับมึงอะ มึงอย่าทำเหมือนลำบากใจจนกูต้องเกรงใจมึงไม่ได้หรอวะ กูกดดันนะเว้ย ผมสบตามันในความมืด ดวงตาคู่สวยที่ผมชอบมองกำลังสั่นไหว คิ้วเข้มขมวดเป็นปม ริมฝีปากนุ่มเม้มกันแน่นอย่างคนคิดมากและพยายามที่จะหาทางออก ไอ้เหี้ย มึงอะคิดมากกว่ากูแล้วตอนเนี้ย ก็มึงจริงจังอะ จากคนที่อารมณ์เหวี่ยง กลายเป็นหน้าหมาหงอยได้ภายในพริบตา เมื่อกี้พร้อมตีผมแล้วแท้ๆ แต่พอผมเป็นคนตัดบทสนทนา มันก็กลายเป็นลูกแมวไปเลย นอน มึงอะ จะงอแงอะไรอีก อ้อ มันกัดครับ มันกัดผม มันคว้าแขนผมไปกัดเลย นี่มันไม่ใช่ลูกแมวแล้ว นี่มันหมาบ้าชัดๆ หมันไส้แม่งชอบทำหน้าโหด ตอนไหน ไม่ต้องเลยมึงอ่ะ หุบปากไปเลย ไม่ต้องเถียง หยุด อ้อ รู้ทันซะด้วย แน่ละ มันเล่นบีบปากผมทุกครั้งที่มันเถียงสู้ผมไม่ได้นี่หว่า แค่ยื่นมือมาก็รู้แล้วว่ามันจะทำอะไร นอนได้แล้ว พรุ่งนี้กลับกี่โมง เที่ยงเที่ยงอะ เออ เดี๋ยวเอารถพ่อไปส่ง ไม่ต้อง เดี๋ยวกูกลับแท็กซี่ได้ กูบอกว่าจะไปส่ง ก็ได้ครับผัว เดี๋ยวกูก็จับทำเมียจริงๆ เล่นบ่อยไปแล้วเรื่องนี้อ่ะ มันเคี้ยวชิบหาย เวลาเรียกผมว่าผัวต้องทำปากยื่นปากยาวใส่ น่ารักขึ้นทุกวันแบบนี้ อีกหน่อย ใจผมคงไม่เหลือไว้กับตัวเอง ฝันดี อืม ฝันดี ต่างคนต่างนอนหันหลังให้กันเหมือนเช่นทุกครั้ง แต่ตื่นเช้ามามันก็ซุกผมตลอด หรือไม่ก็ผมเองนี่แหละที่กอดมันเอาไว้ แต่ก่อนอาจจะมีผวากันบ้าง แต่ตอนนี้ชินจนเลิกตกใจกันไปแล้ว กลายเป็นเรื่องปกติของเราสองคน มันเหมือนร่างกายผมกับตุลมีแม่เหล็กที่คอยดึงเข้าหากันและกันอยู่ตลอดเวลา แถมบางทีตื่นมาแล้วรู้ตัวแล้ว ตุลมันก็ยังไม่ยอมปล่อย ยังงอแงนอนซุกผมขอนอนต่ออีก มันบอกว่ารู้สึกปลอดภัย ไม่กลัวว่าจะมีผีร้ายมากล้ำกลายได้ มันน่ะน่ากลัวกว่าผีอีก ถ้าไม่พูดว่ามันติดผมแล้วจะให้บอกว่าอะไรได้ เคส อะไรอีกแล้ว กูกอดมึงตั้งแต่ยังไม่หลับเลยได้ปะวะ
ทุกคนตอนนี้ E-Book มีแคมเปญลดราคาอยู่นะคะ ลดถึงประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าอยากให้รีบไปซื้อกันเลยนะคะ ถ้าอย่าพลาดนะ มันเหลือแค่เล่มละ สามร้อยสี่ บาทเองอะ ลดแบบเกือบร้อยอะ เพราะว่าปกติขายที่ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า ใครอยากจะฟังแบบไม่ตัด เอ็น ซี แล้วก็มีตอนพิเศษด้วยเนี่ย อย่าพลาดนะคะทุกคน รีบไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะ ตามลิงก์หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code บนรูปภาพหน้าปกนี้ก็ได้นะคะ นานๆทีจะมีแคมเปญทีนะคะ หลายเดือนเลย เป็นบางทีเป็นปีเลยกว่าจะได้ลดราคานะคะ แล้วตอนนี้ก็มีลดแบบทุกเล่มเลยทั้งหนังสือเสียงแล้วก็หนังสือปกติลองเข้าไปหาดูกันได้นะ ฝากด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย